ติกไหมเนี่ย ฝนไปฝุ่นมาถูกไหม
ถูกแล้วครับ
หรือฝนมาฝุ่นไป
ฝนไปฝุ่นมาครับ ถูกแล้วแต่อาจารย์
โอเค คือตอนนี้ก็เป็นเฮ้ยผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนเข้าส่วนปลายฝนเข้าหนาวนะผมว่าฝนก็น่าจะเริ่มซาลงแล้วหลังจากวันปิยะงั้นพอฝนซาสิ่งที่ตามมาคือฝุ่นก็มา พอฝนไปก็ฝุ่นมาตอนนี้ก็เป็นตัวที่เราต้องมาเร่งมาตรการเรื่องฝุ่นต่อนะเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยตอนนี้ก็คือเรื่องเผาชีวมวลยังมีไม่เยอะ ก็คงต้องกำชับเรื่องรถยนต์กับเรื่องการก่อสร้างต่างๆนั้นไซต์ก่อสร้างเป็นจุดหนึ่งที่ต้องให้ความเข้มงวดเลย ทั้งในแง่ฝุ่นที่มาจากฝุ่นสีฟูมันเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ซึ่งมาจากการสลายตัวเป็นPM 2.5 ได้ในการก่อสร้างแล้วก็ฝุ่นจากรถบรรทุกที่เข้ามาที่ไซต์โครงการ ครับผมมาคุยหน่อยที่มีอะไรบ้าง
ครับ ก็วันนี้เป็นดีเดย์ครับก็คือทุกสำนักงานเขตก็ลงตรวจพื้นที่ สถานประกอบการนะครับไซต์ก่อสร้างแผ่นปูนอะไรต่างๆจริงๆก็เป็นงานรูทีนที่ทำตลอดอยู่แล้วแต่เนื่องจากเข้าหน้าฝุ่นแล้วเราก็จะเพิ่มความเข้มงวด
เร่งรัดให้เข้มข้นมากขึ้น
เข้มข้นครับ
นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเจอความกดอากาศที่ลดลงมา คือตัวพื้นความกดอากาศมันจะกดลงมาฝุ่นเท่าเดิมก็จริง แต่ว่าพอกดลงมาปุ๊บฝุ่นมันจะหนาแน่นขึ้นมันทำให้การมันจะเจอความเข้มข้นของ PM หนาขึ้นแต่ก่อนเนี่ยพอชั้นอากาศมันอยู่สูงฝุ่นที่มีอยู่เท่าเดิมเนี่ยมันก็จะกระจายมันก็จะไม่หนาแน่นแต่พอชั้นอากาศมันกดลงมาช่วงหน้าหนาวฝุ่นเท่าเดิมมันก็จะหนาแน่นขึ้นมันจะเป็นตัว PM ที่เราเห็นค่าที่สูงขึ้นตอนนี้สูงไหม
วันนี้ก็ประมาณเหลืองๆครับก็ถือว่าดีกว่าที่คาดตอนแรกนึกว่าจะเป็นสีส้มครับเพราะว่า
16 เหรอ อ๋อ แล้วช่วงไหนที่อากาศกดนะ
ครับช่วงนี้เลยครับกดมากครับคืออัตราการระบายต่ำครับแต่อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกยังไม่มีการเผาชีวมวลมากก็ทำให้ฝุ่นอาจจะไม่ได้สูงอะไรครับแต่ก็ต้องรอ
อ๋อ โอเค เฮ้ยทำไมผมใส่อยู่คนเดียววะหมวก ตกลงต้องใส่ไหม
Safety first นะฮะ
วันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตารางที่อันนี้ของทุกเขตที่เขาจะมีการตรวจครับ
อ๋อ
พวกสถานประกอบการไซต์ก่อสร้าง
โอเค
นะครับแต่วันนี้ก็มาที่เขตคลองเตยครับ
อย่างอ่ะซ้ายเนี้ยมาดูอ่ะเชิญครับสวัสดีครับรีวิว ดูพีโอเค
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็มาต่อกันที่การตรวจ
เนี่ย good
นะครับในส่วนของ
oh you mean the counter
การก่อสร้างนะในบริเวณเขต
just like
คลองเตยนะครับ
oh really
ในเรื่องของฝุ่นนะครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับถ้ามี ก่อสร้างไหนนะที่มีฝุ่นหรือมีการก่อสร้างแบบผิดระเบียบนะครับก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้นะครับผ่านทางแท็บปี้ฟองดู นะอย่างบริษัทนี้นะครับก็เรียกว่ามาแนวญี่ปุ่นเลยนะฮะจากไฟจาก ทุกอย่างภาษา
นี้เปิด 24 ชั่วโมงเลยครับให้คนเดินเห็น
อธิบายหน่อยว่ามีอะไรบ้างเอาอธิบายมาตรการหน่อย
ก็จะมีป้ายความและมาตรการความปลอดภัยนะครับอุบัติเหตุที่เราไม่เคยมีอุบัติเหตุหยุดงานเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นค่าฝุ่นละออง
โอเค
ค่า สิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะครับมีเสียงมี จริงๆเราวัด คาร์บอนไดออกไซด์ด้วยสำหรับคนงาน
โอเค
ตอนที่ลงไฟนะครับให้ความปลอดภัย
แล้วก็มี PM 2.5ด้านบน
ครับ
วัดที่ไหนเนี่ยตัว
วัดที่นี่เลย
ตรงนั้นเลยพี่
ตรงจุดนั้นเลยนะ
ตรงนี้เลยครับ
4.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
แล้วมีการปล่อยน้ำละอองน้ำด้วย
มีครับ
รอบซ้ายเลย
มีสเปรย์รอบไซต์
ช่วยไหม
ช่วย
ช่วยครับ
โอเค
ช่วยให้เย็นพี่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
เรื่องฝุ่นไม่ช่วยเท่าไหร่ แต่ก็ดีทำให้ก่อนเถอะ
ครับ
แล้วแสงสว่างมีไหม
เย็นครับ
มีครับเราติดให้ถนนนะครับตอนกลางคืนคนเดิน
มี lighting นะ ผมวิ่งทุกเช้านะตี 4เมื่อเช้าผมก็วิ่งผ่านนะตรงนี้
เปิดตั้งเช้า
โซล่าเซลล์ครับ
เปิดตั้งเช้าเป็น timer นะเปิดตั้งเช้าเลย
อ๋อดีครับ
ให้ประชาชนเดินง่าย
โอเคครับตรงนี้ต้องสว่างเพราะคนเดินเยอะเส้นนี้คนเดินเยอะแต่ว่าที่ผ่านมาไฟมันเพิ่งติดไฟใต้เนี่ยเพิ่งติดมันดับไปนานเลย
ครับ อ๋อครับ
ไฟใต้ walkway เนี่ย
ผม อยู่ครับ
แต่ของเราติดตลอดครับ
เปิดละ โอเค แล้วเราก็มีไฟเขียวที่เราทำด้วยทุกบาททางน้ำก็ดีอะไปดูในโครงการเป็นไงบ้างมีไฟเขียวยังไงเนี่ย
นะครับ สำหรับ
คนครับ
คนเดิน นี่คือเวลาเราเปิดประตูแล้วเรามีรถเข้าเราจะเปิดไฟแดง
ผ่านประตู
เอาหลีกให้คนเดินนะครับมาหลีกให้คนเดินหน่อย ตอนนี้ก็ทางเรียบเลยนะเรา
ครับ
รถ ไปได้
รถไปได้ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวไฟเขียวไฟแดงด้วย
ล้อ ไฟเขียวไฟแดง
ทางล้ออยู่ข้างในครับ
โอเค
control เรา control เอง
ถ้ามีรถออกก็ต้องมีไฟเขียวไฟแดง
ใช่ครับ
ครับ
จราจรโบกให้
อ๋อโอเค
นี่ตัวอย่างดี
โอเคแล้วต้องมีล้างล้อรถ
ครับ
มีขึงผ้า
ครับ
รีไซเคิล
เฮ้ยท่านวัดชัยอยู่ไหน อ่ะท่านผอ.ไปไหนล่ะ มาเหรอ ไม่ได้มาสนย.ใครดูแลกับไซต์เนี้ยสนย.คนไหนดูแล อันนี้เขตดูแลหรือว่าสำนักดูแล
สำนักครับ
ใครดูแลมีไหมมาไหม
สำนักการโยธาสำนักงานเขตครับ
อ๋อนี่ใช่ไหม แล้วมาคุมบ่อยไหมเนี่ยมาดู
มาตรวจสอบแล้วก็แนะนำ
ตอนนี้สำนักโยธาดูทั้งหมดกี่ไซต์ ไอ้ตึกกรุงเทพเนี่ยตึกสูงอ่ะ เอาแล้ว มองหน้าใคร
นับไม่ถ้วน
เอานับไม่ถ้วนเอาไปหาตัวเลขมาด้วยนะจะได้รู้
เยอะมาก
นะครับ
ขออนุญาตเข้านะ
ครับ
เชิญครับ
โอเค
คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นการเข้าไซต์งานนะครับซึ่ง
อ๋อ
เรียกว่าก็มี
ใช้เป็นไหม
เป็นเซนเซอร์ด้วย
มาตรฐาน
แบตหมดยัง
นะครับ
ไม่หมด
ขออนุญาต
โอเคส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติ
คนเดียว อ๋อคนงานเขมรกับพม่า
โอเค ต้องมีภาษาเขาด้วยไหม ที่ทางเข้านะ
farmer
โอเค
คุณชาติชาติอันนี้เป็น
ครับผม
farmer ที่เราดู หนักมาก่อนมา
อ๋อ
for อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดี
ทำอะไรนะ
ราคา
เอาไปเจอตัดฝุ่นเหรอ
เอาละฮะ ต้องใส่ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะก็เรามาใช้งานที่มีมาตรฐานนะฮะคนที่เข้ามาก็ต้องมีมาตรฐานเช่นเดียวกัน นะใส่
นี่เอง ไอ้นี่ homemade เว้ยเฮ้ยผมดูดิ
ครับ
โอ้โหดิทำเขาเจ๊งไปละ อันนี้ใช้วิธีแบบดูดอากาศเข้าไปแล้วก็ผ่านหอน้ำ
อ๋อ
แต่ว่าคล้ายๆกับโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะ
ครับ
แต่นี่เป็นเล็กๆอ๋อ
อันนี้ผมก๊อปฟ้าใส2
ไทยประดิษฐ์
อ่าฟ้าใสครับครับ
มาแต่ว่ามัน handmade แต่ pressure มันยังไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรลองทำไปอย่างเงี้ยดีอ่ะ ตรงไหนที่
นี่คือเครื่องคัดกรอง PM 2.5 นะฮะก็เป็นแบบ DIY นะครับที่
เฮ้ยโยธา
ผมย้ายจากไซต์อื่นมาจริง
เฮ้ยเขาไม่ได้บอกอ๋อโยธา เอ้า ไปรีไซเคิลน้ำไปไหนอ่ะ แล้วก็กรองออกเหรอ ไม่งั้นต้องพอเดี๋ยวกรองอ่ะ เอาเหรอ
คุณผู้ชมฮะถ้าเป็นไซต์งานอื่นนะครับก็จะเป็นน้ำที่กองอยู่ที่พื้นนะแล้วก็ให้รถขับผ่านนะแต่ ที่นี่นะก็เพิ่มคุณภาพนะครับใน เรื่องของมาตรฐานมากขึ้นนะครับก็เป็นการฉีดล้างล้อไปเลยนะฮะน้ำก็ลงไปข้างล่างนะครับ
นี่ก็ดักน้ำไงบางไซต์อ่ะล้างก็น้ำไหลไปข้างนอก แล้วพอน้ำแห้งก็เป็นฝุ่น อันนี้ก็ดีคือแยกตะกอนพยายามตะกอนลงระบายน้ำนะเขาตักออกมานะ
เพราะว่าตอนตรวจเราตรวจ
โอเค พวกเราเห็นไซต์ก่อสร้างไหนที่มีปัญหาแจ้งมาเลยนะฮะ ไซต์ก่อสร้างที่ทำความเดือดร้อนรำคาญฝุ่นเยอะไม่ขึงผ้า รั้วสูงกี่เมตรเนี่ย6 เมตร 6 เมตรนะ แล้วก็มีตัวปล่อยน้ำรอบเลย
ครับเป็นสติ๊กเกอร์
อันนี้อะไรจ๊ะ
นี่ตรวจ
ตัวควันดำดีเลย
ตามนโยบายคือตรวจ on-site จะได้ไม่ต้องตรวจ
อ๋อนี่ของใครตรวจอ่ะ
ฝ่ายสิ่งแวดล้อมเขตคลองเตย
อ๋อเขตเรามาตรวจเลยเฮ้ยต้องตรวจรถปูนนี่ รถขนดินอ่ะ ไม่มี อ๋อแต่คันนี้ไม่น่าดราม่าลองตรวจดิ เฮ้ยเอาเลยทำไม่เป็นไปให้ทำไงหรอก
คุณผู้ชมอันนี้ก็คือเครื่องตรวจควันดำนะครับก็
นี่ซื้อใหม่เหรอ
อย่างที่ หลายท่านทราบนะครับว่า พ่อน้องออนิวหลายๆท่านนะครับก็มีควันดำ นะครับซึ่ง ทางกทมนะก็ไม่อยากให้เกิดกับพวกไซต์งานนะครับที่อยู่ใน เขตพื้นที่กทมนะครับก็ ค่อยๆตรวจจับกันไปนะครับ
ต้องมาตรวจนะ
แต่ช่วงนี้รถปูนกับรถใหญ่ ซาไปแล้วนานแล้ว
อ้าวดินหมดแล้วเหรอ You finish the
Finish, finish, finish.
เก้าฟอ ครับ
Now, ground floor very fast, ahead, ahead.
How many basement?
Six, seven,
โอ้
seven, seven basement.
How many cubic meter ต่อ
ประมาณ 20,000 กว่าครับ floor area มันไม่เยอะครับ
ซอย 20,000 คิวก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นตามหลักเนี่ยคือรถบรรทุกขึ้นมาในกรุงเทพเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป คือน้อยคันที่จะมาวิ่งผ่านกรุงเทพเพราะฉะนั้นเราไปดักบนถนนเนี่ยบางทีมันก็ทำปัญหาแก่การจราจรมันง่ายสุดคือมาดักที่ จุดหมายปลายทางเขาเช่นมาดักที่ไซต์ก่อสร้างดักที่แผนปูน
ใช้งานไปเลย
ส่งคนไปตรวจเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาผิดไอ้เจ้าของไซต์งานด้วยถ้าไปใช้รถที่มีปัญหา
ค่ะ เขตจะสุ่ม
เพราะฉะนั้น you have to use the good car, good truck.
Yes.
Don't need the
And you see the sprinkler, we spray out. You see, you have a look.
อ๋อ
Can you walk here? To reduce the pollution.
คันเมื่อกี้ผ่านนะครับ
โอ้ Christmas tree คือ อ๋อ
3.8 นะครับ ค่าความทึบแสงเนี่ยห้ามเกิน
งานที่มีฮาโลวีน
30 นะครับ แต่อย่างรถเมล์เนี่ยเราก็ไปคุยกับขสมกบอกว่าจริงๆแล้วมัน 30 แต่ขอของคุณอ่ะ 20 ได้ไหมก็ให้ความร่วมมือดี
เดินจะไหว
ได้ใช่ไหมครับ
นะครับได้ครับ
ที่ดีนี่เขามีพ่นละอองน้ำด้วย
ครับ
อันนี้เป็นพัดลมสำหรับละอองน้ำโดยเฉพาะ So you are the CEO of Civil?
No, I'm just a project director.
Oh, but the director.
Yeah.
Oh.
Help the Bangkok become more
Yeah, good. So you อันนี้ก็มาจากคือจากสิงคโปร์เลย
Yes.
อันนี้ก็ดีนะแต่มาจากจะได้เอาเทคโนโลยีสิงคโปร์มาช่วยใช้ ก็เทคโนโลยีบางอย่างที่สิงคโปร์ใช้อยู่ผมว่าเขาก็กฎหมายเข้มงวดกับเราด้วยมั้ง
คนสิงคโปร์นี่เรื่อง safety first นี่คือที่หนึ่งของโลกเลยป่ะเนี่ย
อ๋อนี่มัน I think you need more.
Yeah, we need more. When the build, now we go to ground floor, when building go up, we'll put more, another floor.
ไว้ของใหม่เหรอ
Even the basement, when we do basement, we got sprinkler also.
อะไรอีกเอาฮะจากนี้เรื่องฝุ่น เรื่องรถบรรทุก เรื่องฝ้า You give the protection
Oh, very special one, cream color, very nice.
all around,
We do very
so 100% protection.
ร้านทอง
100%.
โอเค
ที่นี่
ต้องมีตัว
ห่อตึกอะพี่
ก่อนตึกรอบเลยนะ
แต่ว่าห่อเป็นแบบ setback นะ เพราะว่ามันเป็น curtain wall
อ๋อต้องมาทำ
แต่ถ้าเป็นแบบคอนโดเนี่ยมันห่อได้เลยถ้าเป็นคอนโดเราห่อหมด
อ๋อพวกก่ออิฐนะ
ครับ แต่อันนี้มันเป็นผนังกระจก
ก็ต้องมี spacing หน่อย
ผมก็เลย setback เข้ามาประมาณเมตรหนึ่ง
เพราะตอนติด curtain wall จะได้ติดได้ใช่ไหมโอเคครับดีอ่ะมาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนบ้านเราเยอะด้วยไง
ใช่ครับ ไม่เยอะครับมีสองหลังนะ
ไม่นี่ด้วยแล้วชาวสวนนี่ไงโห คนมาใช้สวนเยอะ
ไม่มีปัญหาครับ
อันนี้ก็เรียบร้อยยังไม่ทรุดนะ
ฮะ
ทรุดไหม
ขุดตรงนี้24 เมตรครับ
ตันเลยเหรอ
ไม่มีปัญหาครับ
อ๋ออัด
They're very happy.
แต่ บอก
CSR, good CSR.
โอเค good.
ไซต์นี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเลยค่ะท่านยังเงียบอยู่
ผมดูแล เยอะ
The price they didn't sell the
We do Renovation for them, you know,
ผมหมดไปเกือบล้านแล้วเนี่ยสองห้อง
โอเครายละเอียดเยอะไม่ได้ค่อยว่ากัน
You see the flag, the aviation flag, we put aviation flag.
เขา happy ครับ
โอเค
So the plane will not go over.
อ๋อ
As a precaution.
So you cannot move. So you have to lock the crane.
Yes, yes. And then this also tell them that this aviation flag, helicopter not come over. This from Singapore.
Oh, really?
Every job site we put aviation flag.
อ๋อคือเป็น
So the tower crane not swing over.
like air, right?
Yes, yes, correct.
So you cannot move. นี่เขาบอกเหมือนก็เป็นห้ามเคลื่อนออกไปนอกธงสีแดง เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ห้ามบินเข้า อันนี้คือห้าม tower crane ออกไปด้านนอก เพราะว่า you have the big neighbor, I mean the high rise neighbor, be careful.
Yes, yes. We have to have ESG, CSR, have to be very good.
โอเค
We talk to them every day.
ครับเอาแล้วก็ต้องลุยทุก site เพราะเราต้องเตรียมรับมือรับฝุ่นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องโอเค what else?
We put light box signage, you know.
อ่าโอ เค
So night time I will have lights, timer from 6 a.m. to 6 p.m. So on top is safe, you know, got bright color.
อ่า โอเค
And then I put a Christmas tree on top.
อ่า good
Yeah.
festive
Some fun, you know.
mood, yeah, good.
Some CRS.
Okay, so important.
Yeah, we keep this, we review always do all the job good, you know, because to the neighbor, so no complaint.
Okay,
It's good for everybody.
yeah, important.
Good for BMA also.
Okay.
We do this for you every time.
คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่า
โอเคเอาคมอธิบายต่อ
ถือเป็น สายงานก่อสร้างที่
หน้าก็จะมีแถลงใหญ่เรื่องฝุ่นครับวันอังคารนะครับ ก็จะมีมาตรการต่างๆ เช่นเรื่องรถบรรทุก หรือว่าโครงการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็โครงการอื่นๆ
ต้องเริ่มนะพวกเรา
ครับ
ตรงไหนมีรถดีเซลเก่าก็ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แล้วปีแล้วเราเปลี่ยนไป300,000 คันได้ไหม
ครับ260,000 คันครับ
ก็ดีได้ผลดีต้องเริ่มแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมีมาตรการเข้มงวดขึ้นนะเราจะมี
ครับ
low emission zone
ครับ
คือถ้าเกิดวันไหนที่ฝุ่นหนักจริงๆเนี่ยเราจะห้ามรถ ที่ไม่ปลอดที่ปล่อยมลภาวะเนี่ยเข้าในกรุงเทพเลยต้องติดตามให้ดีเลยอันนี้จะมีผลกับชีวิตพวกเราเพราะว่าถึงเวลาถ้าเกิดฝุ่นแดงติดต่อกันตามเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
เรามีสิทธิ์ประกาศห้ามรถบางประเภทเข้าเลย รถจะเข้าได้เฉพาะรถที่ผ่านมาตรฐาน
ครับ
เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
ซึ่งเราต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อน
ครับใช่ครับ
อันเนี้ยใครเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรก็มีสิทธิ์จะเอารถเข้ามาได้กรณี เป็นฝุ่นสีแดงแต่ถ้าใครไม่เตรียมตัวถึงเวลาปุ๊บห้ามเข้านี่ก็โวยวายกันไม่ได้นะเดี๋ยวจะถึงเวลาเดี๋ยวจะแถลงรายละเอียดอีกที
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
พี่ผมปีนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ครับโปรโมชั่นก็มีครับเดี๋ยวจะแถลง
มีอยู่แล้ว
ทีนะครับ
So please take care.
อ้าวรอลุ้นกันในวันอังคาร
ค่ายรถยนต์พวกปั๊มน้ำมันต่างๆ
And
ก็ต่างคนต่างก็จะมีโปรโมชั่นของตัวเองนะ
the truck, we have controller on
ครับ
make sure that
คุณผู้ชมฮะ
คิดว่าปีที่แล้วก็ work มีคนเข้าร่วมโครงการเยอะ
we
แล้วประเมินว่าที่เราเปลี่ยนไส้กรองกว่า
and
200,000 กว่า เครื่องเนี่ยก็ลดฝุ่นไปได้เกือบ
the company we not allowed
10%
And not use overload truck.
นะครับ
No, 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 no. Okay.
And then cover up with canvas properly also.
Yeah.
คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวรอติดตามกันวันอังคารอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าหนักแน่นแน่นอนนะปีนี้เข้มงวดหนักแน่นแล้วรอดูโปรโมชั่นด้วยนะฮะสำหรับใครที่รักโลกรักรถ
เข้มงวด เอาได้ครับเอามา
นะครับ
ถ่ายรูปหน่อยมา Can we take photo?
คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่า นี่ก็เป็นไซต์งานตัวอย่างนะครับที่นำเข้ามาจากสิงคโปร์นะครับ
เนี่ยเหรอ ดรลิมเอสเค Yeah, building we development URA Urban Development
I come from
รถขสมกใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะ ได้เลยครับ เดี๋ยวถามผู้ว่าให้ครับ น่าสนใจมาก เยี่ยม
Thank you.
Good job.
Yeah.
Good for image, good for everybody.
Okay, everyone.
So many tourists take photo outside here.
Oh, you ready?
Yeah, they take photo. They like this place.
Ah, okay. Nice place.
So we clean the fencing.
Lot of walking too, you know.
Yeah, and the fence we clean up also, clean properly every day, make sure it's glossy. But it's good for image for everybody.
Yeah. So รถต้องไม่แบกน้ำหนักเพราะรถแบกน้ำหนักมันจะปล่อยควันพิษเยอะ เพราะมันเกิน ก็นั้นจุด ที่ไซต์งานก็ต้องไม่ใช้รถที่แบกน้ำหนัก ถ้าใช้รถแบกน้ำหนักเราก็จะมาเอาผิดกับไซต์งานด้วย ต้องมีคลุมผ้าใบ มีล้างล้อ มีคุมต่างๆ ก็ตรงไหนที่มีปัญหาแจ้งเชื่อเรายังมีไซต์เยอะแยะเลยที่มีปัญหานะ
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวจะ
มีประชาชนถามมาเรื่องฝุ่นเมื่อสักครู่นี้ที่ในการห้ามในอนาคต รถขสมก30 ปีรถล้อเนี่ยเราห้ามเขาได้ไหมครับอาจารย์
ได้ดิ ไม่แต่ว่าคือตอนนี้เราในฐานะอำนาจผู้ว่ากทมนะจะได้เฉพาะกรณีเกิดภัยพิบัติคือกรณีเกิดวิกฤตฝุ่นสูงๆเนี่ยเรามีอำนาจตามพรบเรื่องสาธารณภัยใช่ไหม
บรรเทาสาธารณภัยครับ
บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเราสามารถออกได้แต่ปกติถ้าไม่มีสาธารณภัยเนี่ยเราไปบังคับไม่ได้อันนั้นก็คือตัวอำนาจของเราเนี่ยเราก็พยายามไปค้นหาอำนาจเรานะว่าเราจะทำตรงไหนได้บ้าง ก็ถ้ากรณีฝุ่นสูงและถือว่าเป็นสาธารณภัยเนี่ยเราสามารถออกคำสั่งห้ามรถบางประเภทก็คือกำจัดต้นตอของสาธารณภัยได้
โอ้ยคุณผู้ชมมาฟังแล้วอุ่นใจเลยนะครับคุณผู้ชมฮะว่าครั้งนี้เนี่ยอย่าให้
ฟังแล้วร้อนไหม
ร้อน
หรืออุ่น
<laughs> ฟังแล้วคน
แต่ว่า ต้องระวังพวกเราด้วยเพราะบางคนเนี่ยขับรถกระบะเก่าๆหรือว่ารถที่ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาอาจจะโดนหางเลขด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะคิดว่ามีเฉพาะรถเมล์ครีมสีแดงรถเก่ารถเราเองถ้าปล่อยความพิษก็อาจจะไม่ได้วิ่งกรณีที่แบบ ฝุ่นเยอะๆมันต้องไปเตรียมตัวรับมือเช่นไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมีหลักฐานแล้วต้องไปลงทะเบียนด้วยเพราะเราใช้ AI จับเลย ว่าคันนี้มันอยู่ใน list เรียก green list หรือเปล่า list สีเขียวไหมถ้าอยู่ใน list สีเขียวเนี่ยถึงแม้ฝุ่นเยอะก็ยังพอวิ่งได้แต่ถ้าไม่อยู่ใน list สีเขียวเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดบอกทีแล้วกันเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
ครับครับวันอังคารครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็
Thank you so much.
ฝากติดตามกันด้วย
Come anytime, huh?
นะครับก็เรียกว่าอย่าให้เกิดไปถึงจุดวิกฤตนะ
Keep a good job. Yeah. So I count the
ครับช่วยกันลดตั้งแต่ต้น
ก็สำคัญครับล้างล้อ
นะครับ
Nice, right?
รถก่อนออกจากไซต์เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปใน
Yeah, very nice. โอเค
ถนนต่างๆเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณยังไง
ก่อนออกจากไซต์ต้องล้างล้อ
นี่เรียน
เป็นโฆษณาใช่ไหม
มีเด็กฝึกงานน้องๆจาก ISB มาจากกรุงเทพคริสเตียน อายุเท่ากันเหรอ โอเคดีฮะเด็กๆมาดูของจริงขอบคุณนะทุกคน
Okay, thank you.
Yeah, keep good job. good work.
Yes, We'll do this best practice.
for Better Bangkok.
Yeah, best practice.
Okay, thank you.
Thank you.
ท่านผอไปนะ ใช่นะว่าตัวปัญหาคือตัวควันพิษนะ แล้วก็พวกเราที่ทำเกษตรก็ คงต้องลดการเผาลงอย่าเผา ชีวมวลโอเคไปแล้วพวกเรา
วันอังคารนี้นะฮะมีเรื่องใหญ่อยากจะมาคุยด้วยฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ตรงไหนมีปัญหาแจ้งมาด้วย
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับพวกเรา
ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ